ทำได้เหรอ โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสังนางลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่าการแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมูแต่เอาไปผัดพริกจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกละหมดมุงมุงละหมดครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟัดใช้แล้วกันไหม มีอีกไหม นี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชิชูสีไม่หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบไหลหายเห็นหีบหีบหนีมามาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่ เช็ดโด เออ ก็ดีนะ แต่ว่า คืออย่างนี้เว้ย ช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งอะมาดูภาคแข่งเรือเยอะ อ๋อ ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งอะกูจะพิจารณา โอเค Gotta be the one with the bullet มาดูมาดู like a suit like a noodle ah she sells seashells on the seashore but a d saw like a senior gotta see more Peter Piper pick the pickle pickled pepper and a ah fig plucker fig plucker sun but a plucker fig until a fig plucker comes out basic โกยตาหนีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ Basic ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ โอ้พี่ Basic ชามเขียวความเช้า ชามขาวความค่ำพี่ basic โอเค อลีเฮีย ไอเฮียหลี เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นไปตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็ suplex เดี๋ยวก็ดูเร็กทำอย่างนี้สลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจบที่คูเวตภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดอ่ะโอ๊ย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ เอ้ยเอ้ย
โอ๊ย
เป็นไรอะ
แป๊บนึงนะครับเนี่ยพี่
น้องๆ โอเคป่ะ
พ่นไวไป